สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับจูเลียนะคะ ที่เพชรยนต์สาขา สอง นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้า นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะน้องจูเลียจะพามาดูรถ Altis สีขาวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มีอะไรน่าซื้อน่าใช้บ้างไปดูกันเลยค่ะ คันนี้คือ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถซีดานที่หลายคนมองว่าเรียบร้อย แต่ตัวจริงน่ะ มีดีซ่อนอยู่นะคะ และวันนี้นะคะเราจะพาไปดูให้ครบค่ะ ว่าคันนี้เหมาะกับคุณแค่ไหน ไปดูกัน เริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยนะคะ Altis ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นสปอร์ต กระจังหน้า Piano Black ตัดกับโลโก้โครพรีเมียมแบบเนียนๆ ล้ออลลอย สิบเจ็ด นิ้ว ลายสปอร์ต ไม่เยอะแต่ดูมีคลาสหน้า
ไฟ
แอล อี ดี Projector สว่างจ้า แบบไม่แสบตาคนอื่นและมาพร้อมกับไฟ
และ
Daytime Running Light ให้ด้วย ดูแล้วรู้เลยว่านี่ไม่ใช่ Altis ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวเราพามาดูภายในกันดีกว่าค่ะ เปิดประตูเข้ามาเจอเบาะหนังสีดำ คอนโซลกลางมาพร้อมจอสัมผัส แปด นิ้วรองรับ
รอง
Apple CarPlay และ Android Auto เสียงดีใช้ได้เลยค่ะ ฟังเพลงดูแมปได้ครบ เบาะคนขับ เบาะปรับไฟฟ้า พวงมาลัยปรับ สี่ ทิศที่สำคัญ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารหลังด้วย เย็นยันเบาะหลังแน่นอนจริงขับมันแต่อยู่ในกรอบขุมพลังเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ขับ
หนึ่งจุดแปด ลิตรให้ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ตอบสนองนุ่มนวลมาก ไม่กระชาก ไม่หน่วง ถ้าขับในเมืองคือคล่องมาก พวงมาลัยไฟฟ้า น้ำหนักเบากำลังดี แต่พอวิ่งเร็วก็หนักแน่น ไม่หลวมทางด่วน
ขึ้น
เร่งแซงได้สบาย ถึงจะไม่จืดจ๊าดแบบเทอร์โบ แต่ก็แรงพอให้รู้สึกมั่นใจทุกครั้งที่เหยียบ และระบบความปลอดภัยเขาก็มีมาให้แบบจัดเต็ม Altis หนึ่งจุดแปด Sport ปีนี้ มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sensor ทั้งระบบเตือนชนด้านหน้าระบบเตือนออกนอกเลน
และ
พวงมาลัยช่วยดึงกลับ Cruise Control แบบแปรผัน ขับไกลคือสบายสุด กล้องถอยหลังชัดแจ๋ว มีเซ็นเซอร์รอบคัน จอดแคบแค่ไหนก็ไม่ต้องพึ่งคนลงไปดู ถ้าคุณอยากได้รถที่ขับดี ภายนอกดูดีแบบไม่เวอร์ แต่ภายในหรูพอประมาณ และดูแลง่ายแบบโตโยต้าคันนี้คือคำตอบค่ะ Altis หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมาะกับทั้งผู้หญิงที่ขับคนเดียว ผู้ชายที่อยากดูสุภาพแต่ยังเท่ หรือคนที่มีครอบครัวเล็กๆ ก็ตอบโจทย์นี่อาจจะไม่ใช่รถที่ดูหวือหวา
นี่
แต่เป็นรถที่ใช้แล้วรัก เพราะมันขับดี ดูดี และดูแลไม่ยาก Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สปอร์ตแบบไม่ต้องใส่เสื้อหนัง ใส่สูทก็ขับได้ ขับไปทำงานก็ไม่เขิน ขับไปเที่ยวก็ไม่เหนื่อย มาคันนี้เลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถมือสองสภาพดี ที่เพชรยนต์ของเรามีให้เลือกมากกว่า สี่ร้อย คัน อยากดูรุ่นไหนทักแชทมาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย